คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ข้าตะโกตอนงานสงกรานต์ อยู่ไกลกันทนที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือน
ครับวันนี้จัดส่งสองชุดนะเบสสิบแปดกลางสิบห้านะครับผมอันนี้จะเป็นชุดธรรมดานะครับชุดเริ่มต้นของเราเดี๋ยวตัวนี้เป็นชุดพรีเมียมนะพรีเมียมก็คืออัปเดตเป็นตู้โครงหล่อนะฮะ กลางก็โครงหล่อนะครับเบสก็โครงหล่อนะแล้วก็ตู้จะเป็นตัวเต็มนะ ครอบเหล็กนะครับหูยกเหล็กนะครับตะแกรงปั๊มนะครับตัวนั้นจะเป็นตะแกรงธรรมดาแล้วก็ power จะเริ่มต้นนะตัวนี้ก็จะเป็น พรีเมียมขึ้นมานะชุดสิบแปดนิ้วพรีเมียมอ่ะเดี๋ยวฟังชุดนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียดกันอีกหนึ่งที
ทดสอบหรือจะทดสอบเสียงสัก
ฟังเพลงเดียวกันครับนี่ลูกค้าให้ลูกค้าฟังว่าชุดพรีเมียมกับธรรมดามันเป็นยังไง
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่ข้าตะโกตอนงานสงกรานต์ อยู่ไกลกันทนที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน วันวันไม่ไหวหัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากล้น ไปฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวิต
ก็เสียงจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับผมราคาก็เหมือนกันนะชุดนู้นนะครับเบสสิบห้านะครับ กลางสิบอ่าเบสสิบแปดกลางสิบห้าเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวโครงปั๊มแล้วก็ power จะเป็นตัวเริ่มต้นที่สุดเลยนะจับครบเซตนะครับจะเริ่มต้นอยู่ สามหมื่นสองพัน บาทสำหรับเบสสิบแปดนะครับแล้วก็กลางสิบห้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ครบนะมีคอร์สปลั๊กไฟไมค์ลอย power สองตัวเป็น power ตัวเริ่มต้นนะหกร้อยวัตต์ทั้งสองตัวอย่างชุดเนี้ยพรีเมียมนะครับโครงหล่อนะครับกลางก็โครงหล่อแล้วก็มี network ด้วยนะครับกลางมี network ด้วยแล้วก็ เป็นตู้ตัวเต็มของเรานะเบส หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมแล้วก็กลาง แปดร้อย วัตต์นะชุดนี้ก็เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับพรีเมียมนะชุดนี้ก็ขายดีแต่วันนี้ลูกค้าอัปเดตนิดนึงนะปกติจะเป็นหกร้อยวัตต์กับ หนึ่งพันสองร้อย วันนี้ลูกค้าอัพ หนึ่งพันหกร้อย นะครับอัพ หนึ่งพันหกร้อย ก็เพิ่ม สองพัน บาทก็ชุดนี้ก็จบ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะงานรายละเอียดก็ไม้อัดแท้นะครับตู้เสียงกลางนะครับสีระเบิดนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตู้โฟเมก้านะครับ อ่าปกติจะเป็นสีระเบิดนะอันนี้ลูกค้าดูคลิปเก่าแล้วที่เป็นที่เป็นโฟเมก้าน่าจะคลิปนานแล้ว rack ไม้นะครับปลั๊กไฟไมค์ลอยครบแบบนี้นะครับสายลำโพงสาย Speakon นะครับจัดให้ครบนะครับชุดนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน ลูกค้าอัพเป็น power หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นี่ให้ลูกค้าเปิดให้ลูกค้าฟังทั้งสองชุดเป็นไงครับชุดไหนครับ ชุดนู้น <laughs> นะครับลูกค้าก็ตั้งใจมาชุดนี้แหละแต่จังว่ามีลูกค้าอีกท่านหนึ่งสั่งชุดธรรมดาก็เลยตั้งให้ลูกค้าดูว่าอ่าพรีเมียมกับธรรมดามันเป็นยังไงแล้วลูกค้ามารอรอเราตั้งแต่ประกอบดอกเนาะลูกค้าก็ได้เห็นดอกข้างในนะว่าเป็นโครงหล่อแปดร้อยวัตต์ก็คือแม่เหล็กใหญ่ๆนะครับผมก็ได้เห็นของกันไปนะผมก็ประมาณนี้ก็ อันนี้ลูกค้าที่ไหนครับนี่ สุโขทัยนะครับเดินทางมา ศรีสัชนาลัยอีกแล้วนะครับผมก็สุโขทัยก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับที่สั่งร้านผมก็ส่วนใหญ่ก็จะให้ส่งไปบ้างถ้ามีเวลาก็มาได้เลยนะครับอย่างนี้ลูกค้าก็มาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็สอนลูกค้าเล่นวิธีใช้ไมค์วิธีใช้ mix นะเนี่ยครับ mix ปลั๊กไฟไมค์ลอย cross power สองตัวนะครับเบสตัวเต็มนะกลางตัวเต็มเลยนะครับ งบแต่ลูกค้าไม่เหมือนกันนะลูกค้าแบบ อยากได้ครบชุดแบบนี้นะจะเป็นเริ่มต้นแบบนี้มันก็อยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทอันนี้เป็นกลางสิบห้าด้วยนะเบสสิบแปดแต่จะเป็นโครงปั๊มนะไม่มี network แล้วก็ power ก็ยังแค่หกร้อยวัตต์ทั้งสองตัวนะผมก็แล้วแต่งบลูกค้าแล้วกันวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยว test ไมค์สักหนึ่งที test ไมค์เบาๆสักหนึ่ง อัลบั้ม
เช็คเช็ค
นะครับผมก็ ไมค์เราก็มีเอฟเฟกต์ด้วย
Check two ทดสอบ
นะครับผมก็จะตั้งค่าเอฟเฟกต์ให้ฟังนะครับ หวานๆนะโปรแกรมเอฟเฟกต์
เช็ค
มาแล้วมาแล้ว
Check two one ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะเวลาพูดไมค์ก็ลดเบสหน่อยนะตอนเราเปิดเพลงเราอาจจะเปิด เบสเยอะนะแต่เวลาเราใช้ไมค์เราเบาเบสนิดหนึ่งนะครับผม
Two one ทดสอบหนึ่งสอง
นะครับผมก็มีโปรแกรมให้เล่นนะครับเป็นทั้งเอฟเฟกต์ด้วย Echo ด้วย
เช็คเช็ค one
มาแล้วครับเพาะแล้วครับ
Check two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
นะครับผมอันนี้ไมค์ของชุดพรีเมียมนะฮะ
ชุดพรีเมียมก็เริ่ม สี่หมื่นห้าพัน ตามที่แจ้งไปนะฮะจะอัพ power ก็ได้นะครับผมก็
จะมีการอัพ power สมมุติว่าอัพรอสี่คูณสี่นะครับผมเพิ่ม power นะครับ ตัวกลางเป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ ตัวเบสนะครับเป็น สองพัน นะครับก็เพิ่ม หมื่น บาทนะจะจบ ห้าหมื่นห้าพัน ถ้าไม่อัพ mix มัฟไมค์นะถ้าจบ ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยก็คือรองรับสี่คูณสี่อนาคตได้เลยแต่ถ้ายังไม่เพิ่มก็ไปสไตล์นี้นะหกร้อย หนึ่งพันสองร้อย หกร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับหรือว่าพัน พันหก นะครับผมก็ลองตามดูแล้วกันนะผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปฟังชุดเสียงไมค์ของธรรมดาด้วยนะครับ
Check two one ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสอง
ตัวนี้เป็นโครงหล่อแล้วก็มี network เสียงก็จะกังวานกว้างกว้างกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังตัวนี้ mix ตัวเดียวกันนะเอฟเฟกก็จะเหมือนกันแต่จะแตกต่างตรงที่ อ่า ตู้นะครับเรื่องดอกแล้วก็เรื่อง network ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวฟังชุดนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า one two one ทดสอบ
เปิดเอฟเฟกต์หน่อยนะครับเบอร์เก้านะครับหวานๆเลย
Check one two one
ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป
Check two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครต้องการเริ่มต้นโครงหล่อแต่ว่าต้องการเบสสิบแปดกลางสิบห้าก็แนะนำเป็นแบบนี้เลย
แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ rack นะ มันจะต้องมี rack แล้วก็จะต้องมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ ผมก็จะจบ สามหมื่นสองพัน บาท แต่ชุดนี้ลูกค้ารู้สึกไม่เอาไม่เอาไม่เอาปลั๊กเรื่อยสักอย่างเนี่ยผมก็เลยจัดให้ดูประมาณนี้ แต่ความจริงมันจะเต็มแบบนั้นนะ จะมี rack ปลั๊กไฟไมค์ลอยแบบนี้แล้ว power สองตัวเหมือนกันเลยนะครับในชุด สามหมื่นสองพัน นะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อันนี้ออเดอร์หกลูกค้าเน้นไปฟังในบ้านนะครับ ก็จะนุ่มๆนะ แต่ถ้าตัวนี้ก็เน้นแรงเลยลูกค้าก็พอเปิดเพลงปุ๊บลูกค้าชี้มานี่หมดเลยนะครับผมสำหรับกระแทกข้างของเรานะผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็สอนลูกค้าใช้งานวิธีการต่อนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าจากสุโขทัยด้วยนะครับ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ อ่าผมแจ้งตรงนี้เลยว่าเราสามารถ ส่งขนส่งได้ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ หลังจากนั้นจะไม่ทันแล้วนะครับ เพราะขนส่งมันปิดวิ่งแต่ ยี่สิบแปด นะครับผมก็ใครจะซื้อให้โอจะให้ส่งก็ไวๆหน่อยแล้วกัน แล้วก็เขตที่ไม่ไกลมากนะ ยังอยู่ในโซนภาคกลางนะครับ เรายังมีบริการเรียก Lalamove นะครับ ถ้าใคร อยากให้ไปส่งด่วนนะครับ ก็จะมี Lalamove ไปส่งนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ ชุดธรรมดาเบสสิบห้า กลาง สิบสอง ในชุดจัดเต็มนะก็คืออุปกรณ์ครบ เบสสิบแปด กลาง สิบห้า จะอยู่ สามหมื่นสองพัน แล้วก็ชุดพรีเมียมนะ อัพเป็นโครงหล่อนะครับ ตะแกรงปั๊มขอบเหล็กนะครับ ตู้โครงหล่อตะแกรงปั๊มหมดเลยนะครับ แล้วก็อัพ power ด้วยก็จะเริ่มที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สนใจก็ติดต่อนะ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ